สวัสดีครับกระผมซินแสหมิงนะครับหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง หรือที่รู้จักกันในนามซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะครับเจ้าของ YouTube Account ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย <laughs> ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube และ Instagram ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว ในขณะที่ท่านกำลังฟังคลิปคำพยากรณ์อยู่ตรงนี้นะครับเป็นช่วงประมาณเอ่อกลางกลางมีนาคม เป็นช่วงที่ดาวเนี่ยมันเรียงร้อยต่อกันถึงหกราศี ซึ่งในภาษาของ Astrology หรือโหราศาสตร์เขาเรียกว่าดวงมาลัยโยก เออมาลัยโยกไม่ใช่มาลัยแบบพวงมาลัยรถยนต์นะครับ <laughs> มันคือพวงมาลัยที่เป็นที่มีดอกไม้อ่านั่นแหละเขาเรียกมาลัยโยกนะครับเท่ากับว่าณตอนนี้เองนะครับดวงมาลัยโยกที่ผมบอกตรงนี้เนี่ย นะครับทำมุมนะครับเป็นครึ่งวงกลมครึ่งวงกลมในที่นี้หมายความว่าเรียงร้อยต่อกันหกราศีหรือจะเรียกว่าดวงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวก็ได้ นะครับ โยกเกณฑ์แบบนี้นะครับถ้าเป็นโยกเกณฑ์ในกำเนิดหมายความว่าใครคนใดคนหนึ่งเกิดมาในช่วงจังหวะที่ดาวมันเรียงร้อยต่อกันถึงหกราศีโบราณโบราณเขาพูดว่าเป็นดวงที่มีบุญวาสนาดี เป็นดวงที่มีคนให้การสนับสนุนตลอดเวลา และในชีวิตของคนที่เป็นซินแสเองผมเห็นบุคคล นะครับที่ เป็นดวงมาลัยโยกแบบนี้ชีวิตก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือชีวิตได้รับการสนับสนุนอยู่ตลอดเวลามีคนให้การผลักดันจังหวะตกก็ตกไม่นาน นะครับและในครั้งนี้จะเป็นคำพยากรณ์นะครับของชาวลัคนา ราศี ธนู เออธนู <laughs> นะครับกับโยกเกณฑ์มาลัยโยกตรงนี้นะครับเนี่ยแหละประมาณช่วงมีนาต่อเข้าเมษาอะไรประมาณนี้แหละครับนะครับ ชาวลัคนาธนูนั้นนะครับดาวประจำตัวของท่านคือดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์ ดาวพฤหัสตอนนี้ไปสถิตอยู่กับดาวเสาร์นะครับไปสถิตอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งดาวพฤหัสเองได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็ปัญจมหาบุรุษโยคด้วยอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งเป็นองค์เกณฑ์แต่เดิมฉะนั้นตอนนี้เนี่ยพูดง่ายๆคือชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยก็ได้องค์เกณฑ์อยู่ถึงสองตัวแล้วก็ไปอยู่ในโยคเกณฑ์มาลายโยกที่ผมได้พยากรณ์ตรงนี้ไปแล้ว ชาวลัคนาราศีธนูนะครับเป็นลัคนาที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องการงานการติดต่อประสานงานใดๆก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่ไปในทิศทางที่น่าพึงพอใจ <laughs> ไปในทิศทางที่น่าพึงพอใจ เพราะว่าดาวที่ส่งผลในปัจจุบันนี้เนี่ยจะมองแง่มุมไหนก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่ทำให้ชาวลัคนาธนูเจริญรุ่งเรืองขึ้นทั้งสิ้น แต่ก็จะได้แปลกใจครับที่ภาระหน้าที่การงานจะเยอะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยดาวที่รวมกลุ่มเป็นมาลายโยกตรงนี้เนี่ยหกราศีต่อกันเนี่ยทำให้ชาวลัคนาธนูเองนั้นเป็นคนที่ เข้าไปเด่นอยู่ในวงสังคม เข้าไปเด่นอยู่ในวงเพื่อนฝูงเข้าไปเด่นอยู่ในวงใดก็แล้วแต่ที่มันเป็นคนเยอะ ธนูจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้รับการยอมรับก็ดาวมันเกาะกลุ่มกันขนาดนี้นี่ครับถึงหกราศีด้วยกัน ในจากราศีจะมีทั้งหมดสิบสองราศีการที่ดาวร้อยต่อกันหกราศีนั้นเป็นช่วงจังหวะที่ ไม่ธรรมดาเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็แปลกอย่างหนึ่งสำหรับแง่มุมของ Astrology หรือโหราศาสตร์นะครับ อีกทั้งชาวลัคนาธนูนั้นนะครับช่วงนี้ใครนะครับที่คิดอยากจะซื้ออะไรเป็นของตัวเองจะซื้อรถซื้อบ้านจะขยับขยายกิจกรกิจการอะไรก็แล้วแต่ให้อาศัยช่วงจังหวะดวงมาลัยโยกตรงนี้ก็คือในช่วงมีนาและก็เมษายน แต่สิ่งหนึ่งที่ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวธนูไว้สักนิดหนึ่งนะครับก็ระมัดระวังสุขภาพหน่อยนะครับในช่วงจังหวะที่ดาวมันเดินเป็นมาลัยโยกตรงนี้แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายอะไรจริงๆแล้วสุขภาพเนี่ย นะครับมันนะครับมันส่งผลในลักษณะที่เรียกว่าท่านทำงานมากเกินไปหรือว่า ไม่ค่อยได้พักผ่อนพักผ่อนไม่เพียงพอนี่คือชาวลัคนาราศีธนูนะครับอย่างไรก็ดีดาวที่เป็นมาลายโยกตรงนี้นั้นนะครับผมจะไล่ให้ดูนะครับทีละราศี เริ่มจากนะครับดาวอังคารและดาวมฤตยูที่ไปอยู่ที่ราศีเมษย้อนกลับมาก็คือดาวอาทิตย์ที่ไปอยู่ในราศีมีนย้อนกลับมาก็คือดาวพุธที่ไปอยู่ในราศีกุมต่อมาก็คือดาวศุกร์ที่อยู่ในราศีมังกรต่อมาก็คือดาวเสาร์ดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีธนูและสุดท้ายคือดาวเกตที่อยู่ในราศีพิจิก นี่คือปรากฏการณ์ดาวมาลายโยกที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้วนะครับส่วนในเรื่องความรักของชาวธนูนั้นถามว่ารวดดวงกฎเกณฑ์ที่เป็นมาลายโยกตรงนี้นั้นส่งผลอย่างไรกับชาวลัคนาธนูซินแสหมิงก็คงจะบอกง่ายๆสั้นๆว่าชาวลัคนาธนูนะครับท่านใดที่ไม่ค่อยได้เจอกับคู่ครองหรือว่ามีปัญหาจุกจิกขัดแย้งอะไรกันมาก่อนหน้านี้ความรักไม่ลงตัวก็เชื่อได้ว่าช่วงจังหวะตรงนี้หลายสิ่งหลายอย่างจะดีขึ้นดาวที่รวมกลุ่มในลักษณะนี้คนรักคู่ครองจะเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้น แน่นอนที่สุดสำหรับคนที่โสดนั้นคุณจะเป็นจุดเด่นในวงสังคมมีโอกาสครับที่จะจะไปเจอเจอกับใครตามงานเลี้ยงต่างๆหรือว่าในสังคมที่เป็นงานเฉลิมฉลองงานเลี้ยงไม่เว้นแม้แต่เรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กผมถือว่ามันเป็น network อย่างหนึ่งเช่นกัน นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูแต่อย่างไรก็ดีนะครับผมบอกไว้ให้ฟังแบบนี้ก็ยังยืนยันว่าดาวราหูเนี่ยมันเล็งลัคนาธนูอยู่ถึงแม้ว่าดวงมันจะเป็นมาลายโยกก็ตามการที่มันเล็งลัคนาอยู่แบบนี้ตัวท่านเองนั้นนะครับก็ต้องเลือกดูนิดนึงว่าคนนี้เราควรจะคบหรือไม่ควรจะคบเราควรจะวางความสัมพันธ์ ไว้ในระดับใดเพราะราหูเนี่ยคือเงามันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี อย่างไรก็ตามสิ่งที่ซินแสหมิงอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับชาวลัคนาธนูที่ดวงได้มาลายโยกในตอนนี้ การเงินคุณจะสะพัดมากนะครับแล้วก็ดาวการงานของคุณเองเนี่ย คือดาวพุธเนี่ยไปโคจรคือดาวลัคนาธนูเนี่ยแม่งแม่งเป็นดาวพุธเนี่ยมันเป็นทั้งดาวเจริญการงานแล้วก็เจริญความรักครับตอนนี้มันโคจรอยู่ในภพสหัชชะการเดินทางคุณจะมีโชคดีจากการเดินทางแล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้คุณเองนั้น happy success เพราะว่าดาวมันเดินไปในทิศทางที่ดีนะครับผมก็ย้ำอย่างเดียวเรื่องการคบหาเพื่อนหรือการสมาคมต่างๆขอให้ดูให้รอบคอบราหูเนี่ยคือเงา นะครับมันมีทั้งคนที่ดีและคนที่มาแสวงหาผลประโยชน์กับคุณฉะนั้นคุณเองทั้งแหละจะเป็นคนเลือกว่าจะวางตัวเองไว้ใน แบบใดนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาธนูมีความสุขความเจริญโชคดีในช่วงจังหวะที่ดวงมาลายโยกตรงนี้ผมพยากรณ์ในช่วงประมาณกลางๆค่อนไปปลายเดือนมีนาคมยังอยู่ในเกณฑ์ของมาลายโยกอยู่ก็ขอให้ชาวลัคนาธนูทุกท่านมีแต่ความสำเร็จนะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จสมหวังสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า